สวัสดีค่ะ สวัสดีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้แดดก็จะมาอัปเดตตัวละครของแดดกันนะคะสำหรับสาย full sup ที่แดดเล่นนะคะ ว่าตอนนี้แดดอัพ skill ยังไง มีของยังไงนะคะ แล้วก็ฮิวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รวมถึงของสวมใส่ภายในตัวด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม แดดขอแนะนำ easycard เติมถูกเติมไว สะดวกปลอดภัย 100% ค่ะ แดดปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
โอเคค่ะสำหรับการอัปเดตตัวละครพีทของแดดนะคะ ที่แดดเล่นนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวแดดจะลองฮิวให้ดูก่อนว่าตอนนี้แดดฮิวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้จะไม่ได้กินยานะคะ แต่ว่าจะมี buff ของกิวก็คือ Medicaid 72 นะคะ เดี๋ยวขอ Blessing นะคะ Blessing แล้วก็ฮิวจะอยู่ที่ 45,000 43,000 ประมาณนี้ค่ะ ต่ำสุดน่าจะ 43,000 เราขึ้นไป 46 ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ status กันเลยค่ะ ส่วน status นะคะแดก็จะอัพเป็น INT 99 นะคะ แล้วก็ VIT 71 DEX 12 นั่นเองค่ะ ส่วนการอัพ VIT เนี่ย มันจะเพิ่มค่า Max HP ของเรานะคะ แล้วก็ค่าต่างๆทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วน INT นะคะ ก็จะช่วยในเรื่อง MATK แล้วก็จะทำให้เราฮิวแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีส่วนช่วย skill Casting Time เล็กน้อยนะคะ DEX ก็เช่นกันค่ะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ skill Casting Time ด้วยนะคะ ก็จะอัพไปนิดนึงนะคะ ส่วน รวมของแดน attribute รวมเนี่ยก็เน้นตอนนี้เลือดจะอยู่ที่ 61,000 นะคะ แล้วก็จะมี MATK อยู่ที่ 5,400 นั่นเองค่ะ ส่วน status อื่นเดี๋ยวแดดขึ้นไว้ให้นะคะ ว่ายังไงก็สามารถกดหยุดดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ skill นะคะสำหรับ job 1เนี่ยแดดก็จะอัพเป็น Blessing 10 นะคะ แล้วก็ Increase ตัวนี้ก็เต็มค่ะ heal เต็ม ระฆังเต็ม แล้วก็ขายรีเต็มค่ะ ส่วน job 2นะคะ ก็จะเป็น IM นะคะ IM ก็เอาไป 10 นะคะสำหรับ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ATK ให้กับปาร์ตี้เรานะคะสำหรับใครสายกายภาพ หรือปาร์ตี้ของเรามีสายกายภาพก็อัพตัวนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะอัพตัวนี้นะคะ Increase SP นะคะ 5 เพื่อจะไปอัพอีก skill ใน job ต่อไปค่ะ แล้วก็จะเป็นชุบ 4 นะคะ ตัวนี้แล้วก็ Sand 10 ค่ะ ส่วนพูม่าก็จะเอาไปที่ 5 นะคะ แล้วก็ Safety ก็เอาไป 10 ค่ะ แล้วก็ส่วน Recovery ตัวนี้นะคะ ก็เอาไว้ 3 อันนี้จะสามารถกดให้เพื่อนช่วยแก้ frost เวลาเพื่อนโดนแข็งเงี้ยกดนี้ก็ได้ แล้วก็เวลาตาบอดอะไรเงี้ยก็สามารถกดตัวนี้ได้ค่ะ ใบก็กดตัวนี้ได้นะคะ อันนี้สามารถกดให้เพื่อนได้ และอีกอันก็จะเป็น ชนแก้ว 2 ค่ะ แล้วก็กอเรียอยู่ที่ 2 ค่ะ เราไปดูในจอต่อไปค่ะ ก็ จะอัพตัวนี้นะคะ 10 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องอัพ skill ที่ดัดว่า in case ตัวนี้ถึง 5 ก่อนนะคะ ถึงจะอัพอันนี้ได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะช่วยให้ฮิวเราแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครสายฮิวก็อย่าลืมเลยนะคะ ที่จะมาอัพอันนี้ให้เต็ม 10 ค่ะ แล้วก็จะมีแอสซัมไว้ 3 ค่ะ แล้วก็ บาซิลิก้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอมตะนะคะ เวลาเราใช้ skill นี้เนี่ย มันก็จะกาง barrier ออกมานะคะ ใครที่อยู่ใน barrier เนี่ยก็จะเป็นอมตะ ก็คือจะไม่โดน skill อะไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปช่วยในลงดันอย่างจูที่ผ่านมาอย่างเงี้ย บอส skill เดียวทีเดียวตาย แล้วก็จะใช้กางตัวนี้นะคะ ก็มันจะช่วยให้เรารอดได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเวลาใช้ skill เนี้ยเราจะไม่สามารถขยับได้หรือว่าทำอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็จะอัพใบไว้1ค่ะ อันนี้ดัดก็จะเอาไว้ลงไปเล่นพวกสามอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี Holy Ward ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้Holy Damage เนี่ยสร้างขึ้น อันนี้ก็เอาไป combo แบบชนแก้วให้เพื่อนนะคะ ก็อัพได้แค่ 5 นะคะ เพราะว่า skill ไม่พอจริงๆค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของ skill ของกิลนะคะแล้วก็จะอัพข้างบนนี้คือ 90 เต็มหมดเลย แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น PVE นี่ก็จะอัพไว้ฟาร์มนะคะ แล้วก็มาเน้นอีกทีก็จะเป็นPVP ลด damage จาก PVP ลงค่ะ อันนี้ก็จะอัพเต็มเลย เพราะว่าเป็นพีก็ต้องถึกขึ้นนะคะ ก็อันต่อไปมาดูในเรื่องของของสวมใส่กันเลยค่ะสำหรับของสวมใส่นะคะ ก็ตอนนี้ที่ได้ใส่อยู่ก็จะเป็น ดูน่าค่ะ แล้วก็เป็นไปนะคะ ส่วนปะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นปัตเตอร์ปะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสายสำหรับพีทเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่ม Heal Receive Effect นะคะ แล้วก็ Healing Effect 5% นั่นเองค่ะ แล้วก็มี HP Recovery นะคะ แล้วก็ยังได้ Max HP ถึง 5% นะคะ ตัวนี้ถือว่าดีที่สุดในตอนนี้สำหรับสายพีทนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็อันนี้คือเท่าที่นัดมีตอนนี้นะคะ ก็คือใส่อันนี้เพื่อที่จะเอาไปฟาร์มนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปก็ตอนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุด ส่วนปากที่มีตอนนี้ที่ดีนะคะ ก็จะได้ MATK มา 2% นะคะ แล้วก็ลดได้ด้วยค่ะ ส่วนเซต 80 ที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นสปินนั่นเองค่ะ ตอนนี้ที่ใส่ก็จะเป็นเซตสปิน เซตสปินเนี่ยมันก็จะเพิ่ม MATK ให้เรานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีชุดเซต combo นั่นเองนะคะ ชุดเซต combo เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของ HP 7% SP 7% Common Cooldown 15% แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคือ M Damage มันจะสามารถ boost heal ให้เราแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็สำหรับสาย สายฟาร์ม สายแมกนัสแล้วก็สายแบบ heal นะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้ค่ะ ส่วนคาถานะคะ ก็แน่นอนเลยค่ะสำหรับสาย heal เดี่ยวต้องเป็น Disturb นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะ heal แรงขึ้นเพิ่มตาม บวกค่า MATK 100%นะคะ แล้วก็ทุกๆบวก2จะได้ MATK 1%ตัวนี้เนี่ยถ้าสำหรับใครที่แบบใช้แมกนัสด้วย แล้วก็คือบวกไว้ประมาณ 6 แล้วก็ 9 อะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนโล่นะคะ โล่เราจะใช้เป็นโล่ Immune นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ heal แรงมากๆ ดูจาก Healing Effect ก็คือ 12% เลยนะคะ ค่อนข้างแรงมากๆเลย ตัวนี้ก็สำหรับสาย heal ก็ต้องมีเลยค่ะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเซต combo นะคะของเซต combo ของสปินอันเดียวกันนะคะ มาดูในเรื่องของ ประดับตอนนี้ที่นัดมีนะคะ นัดมีเป็นโอลินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มค่า MATK ให้กับเรานะคะ ค่าบวก5ได้ 2% บวก10ได้ 2% นะคะ แล้วก็มี 1% เป็น 5% นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี Refine ได้ M damage 3% ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ช่วยให้ฮิวแรงขึ้นอยู่พอสมควรนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ไปเทียบเนี่ยประดับด็อปเปอร์เหมือนจะฮิวแรงกว่านะคะ เพราะว่าอันนั้นจะได้แบบเปอร์เซ็นต์ฮิวโดยตรงแบบน่าจะฮิวแรงกว่า ถ้าแลกได้เขาหน้าก็น่าจะแลกเป็นด็อปเปอร์เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็แต่ตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถ ฟาร์มได้แรงมากขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าโอเค ส่วนตัวนี้ก็ใช้เป็น In Earring อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังหาประดับไม่ได้ ส่วนตัวนี้ยังสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่ม MATK ค่อนข้างเยอะอยู่ เหมือนกันค่ะ ส่วนชุดนะคะ อันนี้เพิ่งได้จากกิจกรรมมาเลยนะคะ ก็เป็นชุดที่ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเราสำหรับสายแบบอยากฮิวแรงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะช่วยเรื่อง MATK 1.50% อันนี้ก็ ดีเลยนะคะ แล้วก็มี Healing Effect 5% แล้วก็ได้รับฮิวเพิ่มขึ้นอีก 5% นะคะ แล้วก็มี Total Attribute บวก1นะคะ อันนี้จะกระตุ้น Endure นะคะ เป็น skill ของ Knight นะคะ ซึ่งจะทำให้เราโดนธนูยิงแล้วแบบมันจะชะงักแบบมันจะไม่กระตุกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้มีโอกาสแค่ 10%แล้วก็ยัง cooldown 60 วิก็ถือว่าก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนอันนี้หลังอันนี้เลยค่ะ หลังอันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายพิษนะคะ เป็นหลัง Healing Effect ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ฮิว 5%นะคะ อันนี้ที่สำคัญเลย แล้วก็ได้ PDF 16 นั่นเอง อีกนออีก 6%นะคะอันนี้ก็ เป็นสำหรับสายฮิว แล้วเดี๋ยวไปดูในเรื่องของการ์ดเลยละกันค่ะ การ์ดที่เราใส่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม MATK มาเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการฮิว อันแรกที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นการ์ดงูนะคะ อันนี้ก็ awake เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยได้ MATK 60 MATK อีก 5% นะคะ แล้วก็ได้ M damage อีก 2.50% ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีการ์ดงูเนี่ยเป็นโกเลมก็ได้นะคะ ได้พอๆกันเลยค่ะ แล้วอีกอันนึงนะคะก็จะใส่เป็นมินิโยกเยกนะคะสำหรับมินิโยกเยกเนี่ยถ้าทำถึงขั้น 3 ได้คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้แต่ว่าถ้าขั้น 1 หรือขั้น 2 เนี่ยก็ยังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็สามารถใช้งู Awake 3 ทดแทนได้นะคะส่วนตอนนี้ที่รัฐมีเนี่ยก็จะเป็นขั้น 3 นะคะก็คือ 3 ดาวมันก็จะได้ในเรื่องของ MATK MTK 25 นะคะแล้วก็ MATK บวกอีก 15% ค่ะแล้วก็ ระหว่างเรา Awake เนี่ยมันจะได้ M Damage อีก 4% นั่นเองค่ะแล้วก็ถ้า Refine 3 ได้มาอีก 1% รวมๆแล้วเนี่ยเราได้ MATK ถึง 16% เลยนะคะเท่ากับว่าเราใส่งูเขียว 3 ใบเลยนะคะตัวนี้ แต่ว่าอยากจะบอกว่ายกเยกในช่วงแรกๆเนี่ย มันหักไม้แล้วมันเจอบ่อยมากซึ่งการ์ดมัน drop แบบเยอะมากๆแต่ตอนนั้นเนี่ย แทบจะไม่ค่อยรู้อันนี้ก็เพิ่งมาซื้อหลังๆก็โดนไปแบบหลายบาทเหมือนกันค่ะหลาย M เหมือนกัน <laughs> ประมูลไปนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูในเรื่องของโล่นะคะตอนนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นกบแดงเหมือนกันค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของป้องกัน Demi-Human ก็คือป้องกันคนนะคะ 16% ซึ่งก็ทำให้เราขึ้นมากๆเลยค่ะก็คือป้องกันคนโดยตรงเลยเนี่ยคือจะ damage จากอะไรก็ตามนะคะ 16% นะคะแล้วก็ระหว่าง Awake มันก็ได้ P Def M Def ด้วยนะคะมานิดหน่อยค่ะ ส่วนเกาะนะคะตอนนี้ก็ยังใช้เป็นน้องหมาน้อยอยู่นะคะก็ทำไว้2ดาวก็ได้อิน5ค่ะ แล้วก็โล่นะคะก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ค่ะเป็น ฟิโดรานะคะก็ได้อิน5แล้วก็ได้ลดไล่ 3% ค่ะ ตัวนี้1ดาวนะคะ ส่วนรองเท้านะคะก็ใช้เป็นโซฮีนะคะโซฮี3ดาวนะคะได้เลือด 8% ได้ P Damage Reduction 1.50 แล้วก็ HP Recovery 8% ค่ะ ส่วนประดับนะคะตอนนี้ประดับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็ยังคงเป็นมดดำ3ดาวอยู่นะคะก็มดดำ3ดาวเนี่ยก็มันจะช่วยในเรื่องของ Healing Effect 3% แล้วระหว่าง Awake เนี่ยมันได้ MDK 45 เลยนะคะก็ ยังใช้ได้อยู่นะคะซึ่งที่ส่วนตัวที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าดัยังทำการ์ดแบบไม่ครบนะคะใจจริงคือจะตั้งใจไปทำโยกเยกแต่ว่าตัวเนี้ยคือทำมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะคะก็เลยยังใช้ต่อซึ่งก็ยังสามารถใช้ได้นั่นเองค่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นเวทนะคะก็เวทเนี่ยก็เพิ่ม M damage 4% เลยนะคะแล้วก็ MATK 15 แล้วก็รวมแล้ว MATK 50 M damage 4% นั่นเองค่ะ ส่วนอีกข้างก็จะใส่เป็นมดดำ3ดาว2ใบนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นหนูแคมป์ค่ะหนูแคมป์มันจะช่วยในเรื่องของMATK 15 นะคะแล้วก็ Max HP รวมๆแล้วเนี่ยก็คือได้MATK 50 นั่นเองค่ะ ส่วนการ์ด อันนี้ก็จะใช้เป็นกอบลินนะคะ ส่วนไปก็ใช้เป็นโปลิง2ใบเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เดวิลิงค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปไปดูในเรื่องของเฟืองกันเลยนะคะ เฟืองที่เราใช้ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอันแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็น Healing Insignia ค่ะ อันนี้เนี่ยมันจะเวลา heal spam heal เดี่ยวเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิด sand แดงนะคะ ที่เราเห็นกัน ก็คือจะเป็น sand แดงใต้เท้าเพื่อนหรือว่าใต้เท้าตัวเรานะคะ ก็มีโอกาส 11% นะคะสำหรับเลเวล 7 ตัวนี้ได้ก็จะใช้ ในคอนเทนต์ Guild League แล้วก็ คอนเทนต์ล่าบอสนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันที่2ค่ะได้ใช้อยู่ก็คือ Holy Light Boot นะคะ ซึ่ง Holy Light Boot ได้ถ้าหาเลเวลเยอะมานี่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ดัดก็มีแค่เลเวล4นะคะ มันช่วยในเรื่องของการ ฮิวจะเพิ่ม M Damage Bonus 35% นะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ทำให้ฮิวแรงค่ะ แล้วก็อีกอันที่หามาใส่ได้นะคะ ก็จะเป็น Healing Effect 3 ค่ะ ตอนนี้ที่มีนะคะ ก็ถ้าใครมีเยอะกว่านั้นก็จะโอเคมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Healing Insignia เนี่ยเดี๋ยวจะถอดสลับกับRadiant Boot นะคะ Radiant Boot เนี่ยเป็น sand นะคะ ก็คือจะทำให้ sand แรงขึ้น 160% นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เวลาเอาลงร้อยชั้นลงดันอะไรประมาณเนี้ย มันก็ทำให้ แซนแบบ ฮิวแรงขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสัตว์กันบ้างนะคะ ว่าจะใช้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ หลักๆเลยที่ใช้เนี่ยแล้วก็จะมีสลับกันหลายตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นเวลาล่าบอสเนี่ยแล้วก็จะใส่เป็นเซตประมาณ ด้วงน้อยตัวนี้อย่างนี้นะคะ เวลาล่าบอส เพราะว่าดาจะเน้นปลาหมึก เปิดปลาหมึกให้เพื่อนนะคะ ก็ปลาหมึกจะช่วย boost แบบว่า ค่า MTK อะไรพวกนี้นะคะ มันก็ทำให้ฮิวเราแรงด้วยนะคะ เวลาเราเปิดปลาหมึก ทำให้ฮิวเราเพิ่มขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เมื่อกี้ดันฮิวอยู่ 43 ถึง 46 ใช่ไหม เปิดปลาหมึกมาปุ๊บ ฮิวขึ้น 50,000 เลยนะคะ อันนี้ดัดก็จะเอาไปช่วยในเรื่องของแบบ เวลาตีบอสหรืออะไรเงี้ย มันก็จะ boost damage ให้เพื่อน แล้วก็ boost heal ให้เราด้วยเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เวลาไปบอสหลังๆ คือตัวนี้ก็จะช่วยเรามากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความถึก ตัวนี้จะดีโวเราก็คือมันจะรับ damage แทนเรานั่นเองค่ะ ส่วนบูลด็อกมันก็จะช่วยในเรื่องของ สร้างเกราะให้กับเรานะคะ ดูดซับ damage มาสร้างเกราะให้กับเรานั่นเองค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของถึก ด้วงก็จะช่วยแบบดึง monster รอบๆมาไว้ แต่บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีนะ ถ้าไปเปิดหลังๆเนี่ย บางทีมันไปดึงมอนโหดๆมาใกล้ๆเรานี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งอยู่ค่ะ หรือจะเปลี่ยนด้วงเป็น ตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นวาคารีได้ค่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ สัตว์ที่ได้ใช้ก็จะมีปลาหมึกวาคารี ด้วงน้อยนะคะ แล้วก็บูลด็อก แล้วก็ด้วงใหญ่นะคะ เวลาฟาร์มก็จะใช้ด้วงใหญ่ค่ะ ส่วนเวลาแบบ time space หรือ ลงอัพเฮมอะไรเงี้ยก็จะใช้วาคารีนะคะ แต่แบบถ้าบางทีวาคารีไปกับตีนอกอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เป็นวาคารีช่วย damage ได้นะคะสำหรับพระต้องไปบิววาคารีดีๆนะคะ อีกอันนึงก็น่าจะเป็นในเรื่องของ rune นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู rune ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไล่ไปดูก่อนนะคะ rune อาชีพก็จะใส่เป็น rune พีทปกติเลยค่ะ อันนี้ก็ช่วย ถ้าอัพเยอะๆก็ช่วยฮิวได้อยู่พอสมควรค่ะ แล้วก็สำหรับ skill นี้มันก็ทุกๆการ spam heal เดี่ยวเนี่ย10 ครั้ง มันจะปล่อย heal 5 วินะคะ ให้กับเพื่อน ก็คือจะฟื้นฟูค่า HP MATK 40% ต่อวินาที มีผลต่อเนื่อง5วิก็คือเด้งทุกวิ 5 ครั้งนั่นเองนะคะ กับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมเราทุกคนเลยจะได้นะคะ เรามาดูอันแรกที่จะใช้กันนะคะ ก็คือ rune นี้เลยหลังจากได้รับ damage แล้วเราจะได้ move speed จะเพิ่มขึ้น 5%ทุกวินาทีจะฟื้นฟูเลือด 5% ของ Max HP ต่อเนื่อง 10 วิ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ rune ที่เราใช้ในเนี้ยก็จะเป็น rune ที่แบบประมาณนี้หมดเลยคือ rune ถึก rune แบบเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น rune ที่เปิดเกาะให้กับเรานะคะ สร้างเกาะ แล้วก็พอแตกก็จะสร้างเป็นระเบิดน้ำแข็งนะคะบริเวณรอบๆ แล้วก็จะลดความเร็ว 5%ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ rune อันนี้ก็เมื่อ HP มากกว่า 70%จะได้รับ damage จะทำให้ damage ในครั้งนี้ลดลงก็คือจะทำให้ที่เรารับ damage อะลดลง 20%และทำให้ damage ครั้งต่อไปในระยะเวลา 10 วิลดลง 30% ก็จะ cooldown ประมาณ 30 วินาทีนั่นเองนะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็เมื่อ Max HP ต่ำกว่า 20% จะมีการฟื้นฟูปริมาณเลือด 50 ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ cooldown 50 วินะคะ ส่วน Active ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น เหมือน boost damage ให้กับเพื่อนนะคะ อันนี้ เพราะว่า จริงๆ อยากใช้ barrier อยู่นะ แต่ว่า barrier แดดแบบ เป็น rune แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ที่มีส้มก็จะมีอันนี้ แต่อันนี้สามารถใช้ได้ค่ะ นี่มันจะเพิ่มทุก status เลยทำให้ status เราเพิ่มขึ้น 8%นะคะ ก็จะช่วย boost ทุกอย่าง boost heal boost อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการอัปเดตตัวละครนะตอนนี้ของแดดนะคะ ก็สำหรับสายฟูซับนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไง ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แดดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไร ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็สามารถพูดคุยแนะนำกันข้างใต้คอมเมนต์ได้ แล้วอยากให้ทำคลิปแบบไหนแนวไหน หรือว่าอยากให้แนะนำอะไรเพิ่มอย่างนี้ก็ สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะ ยินดีทำคลิปแล้วก็ยินดีมาตอบมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ